ครับ ขอคำคมนะครับ
คำคมมึงอย่าไปจำมากคำคมนะเน้นปฏิบัติดีกว่า เอานิดหนึ่งเนาะ
ครับ
ถ้าตัดสินตามประวัติ ประธานอาจจะเป็นคนชั่ว แต่ถ้าตัดสิน ในการกลับตัว ประธานอาจจะเป็นคนดีก็ได้ ตามนั้นนะ โตได้เพราะข้าวหลวง โพโพด
เฮ้ยตาม ครับพี่ทิศ เขาว่าเองเนี่ย ไปตัดหน้าประธานฮ่างจริงป่าวะ ไม่จริงครับ เอาไปใหม่
เดี๋ยวผมจะบอกความจริงห้ามบอกใครนะ ที่จริงแล้วผมเป็นคนไปวางงานนี้
สิบสามปีที่ประธานฮ่างโดนนะนะ
ใช่ครับ
ก็เองเหรอ
ใช่
สิบสามปี สองเม็ดสิบสามปี
โอ้โหเป็นยังไงนะ นักร้องกูเนาะโอ้เป็นสัตว์ เป็นสัตว์หมดนั้น เอาเหงา ต้องล้างคอ มาแล้วบอกนั้นมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ทิศมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว เบิกเบิกเบิก มาแล้วเออเอานิ่งเลยนิ่งเลยเห็นไหมนิ่งเลยทีนี้โอ้โหนิ่งเลยเออนี่นี่มาแล้วมาแล้ว เออ นะครับออโต้นะครับ ครับซ้อมกันวันนี้